สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอ Isuzu d-max ให้ชมนะคะ คันนี้เป็น d-max ปี 06 ค่ะทุกท่าน SLX นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายค่ะ ปรับข้างก็เป็นไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงก็ไฟฟ้าค่ะ สีสันรอบคันสวยดูดีมีเสน่ห์ไฟหน้าใสๆค่ะล้อยางสภาพสวย จัดทรงลงแม็กมาอย่างดีแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาเพียง 115,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องดีอัตราการเร่งดีเหยียบพุ่งๆนะคะ ขับขี่สบายๆค่ะทุกท่าน ไม่พ่นไม่ไอไม่เขกด้วยนะคะ ยอดจัดได้ถึง 168,000 บาทค่ะ เป็นเฮงลิสซิ่งนะคะ จัดได้ล้นๆเลยทีเดียวนะคะ 115,000 บาทราคานี้เป็นราคาขายค่ะ สนใจตัดสดได้นะคะ ต่อรองหน้ารถกันได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูตัวรถนะคะ ท่านติดต่อโดยตรงกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินนำเสนอเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ